อันนี้แวะเที่ยวที่ไหนก่อนไหมคะหรือยิงตากเลย
จริงครับ
ยิงเลย
เขาทิ้งแม่กับน้องสาวมาไว้
อ๋อ
น้องสาวมาช่วยดูให้
อื
คนที่เป็นพยาบาลเนี่ย
ม อ๋อค่ะ เมื่อคืนออกมากี่โมงคะ
สี่ทุ่มขึ้นรถ
สี่ทุ่มอืม
ถึงนี่ตีห้าถึงหมอชิดตีห้าก็ล้างหน้าล้างตาไม่ได้อาบน้ำเลย
อ๋อ อ้าว
มาเลยน้องสาวไม่ต้องอาบแล้วมาแล้วไปเลยเออ
เออหนูก็ ตอนลูกค้าโทรมายังไม่ตื่นเลย
เหรอ
<laughs> หนูรีบมากหนูแบบ
ก็ แท็กซี่อ่ะเขาพาไปเลยไงเออ
อ๋อเขาไม่รู้ที่ใช่ไหมคะ
ใช่ก็เลยต้องป้าโทรหาน้องข้าวนะป้าน้องข้าว
<laughs>
เขาก็เกรงใจอยู่เหมือนกันนะแต่ก็โทรไป
อืมค่ะ
เอาพาเลยไปทางนู้นอีกก็บอกนี่ไงนี่ไงเลยจอดฝั่งนู้น
<laughs> นี่ อืม
เก้าโมงห้าสิบเก้า
เก้าเก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเก้าโมงห้าสิบเก้า
เดี๋ยวงั้นหนูขออนุญาตคุยเรื่องเอกสารก่อนนะคะ
ได้ทานทานทาน เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
ชอบชอบชอบดีไซน์เขา
ชอบ
ชอบดีไซน์ชอบแบบเขา
โทษนะคะ อืมค่ะ
อืม มันเล็กสำหรับเราเนาะเราคนตัวเล็กต้องใช้รถเล็ก
อ่าอันนี้คือพี่พี่ตักเออพี่พี่รัฐมาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดตากค่ะ
จังหวัดตากก็คือนั่งรถมารับเองที่ถึงกรุงเทพเลยนะคะทำไมอะทำไมถึงถึงเลือกเซลล์เซลล์ข้าวคะ
ค่ะ ดูแลดีเนาะ
ค่ะ
ดูแลลูกค้าดีเนาะ
ค่ะ
ตอบรับดีก็โอเคเช็ค
ค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าเก่าที่ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะอันนี้ออกรถอะไรไปนะคะของเชฟโรเลต
เชเช เชฟโรเลต
เชฟโรเลตโคโลราโด
อืมออกไปกี่คันคะ
คันเดียว
อ๋อคันเดียวอันนี้เป็นคันที่สองเป็นลูกค้าเก่าที่นี่ด้วยนะคะไว้ใจให้
สิบสิบ ค่ะ
Suzuki APY เราดูแลเนาะของแถมเป็นยังไงคะ
เราไว้ไว้ใจ โอเคค่ะ
จัดเต็มไหม
จัดเต็มถึงเลือกที่นี่ไง
โอเค เออค่ะโอเควันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ไว้ใจให้หนูดูแลเนาะ
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเราก็มีของขวัญปีใหม่ให้น้องข้าวด้วย
อ่ะ พี่ก็มีของขวัญปีใหม่ให้น้องข้าวด้วยนะ
อ่ะโอ้ยจริงไหมคะ โอ้ยตื่นเต้น
ในฐานะที่ช่วย
ดูแล
เป็นดูแล
ดูแล
ขอบคุณค่ะ
เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆนะคะอันนี้เล่นหวยไหมคะ
ให้ปีใหม่ด้วยแล้วก็ เล่น
นี่เลย
เต็มเต็ม
สวยมากสวยมาก
ใช่ รู้ไหมจะบอกว่าเลขเก้าห้าห้าเก้าเป็นเลขประจำของพี่แล้วเลขสองหกเป็นเลขวันเกิดพี่
อืม อุ้ยขนลุก
เป็นเลขวันเกิดพี่
หนูว่าวันนี้ต้องมาแล้ว
ใช่วันนี้ต้องมา
โอเค อันนี้ลูกค้าอยากล็อกเลขไหม
ล็อกเลขนี่
ล็อกเลขไหม
เราล็อกได้
หรือว่าหรือว่าจะรันตามระบบเลยคะ
ล็อกเลขได้เหรอน้องข้าว
ล็อกอ่าล็อกได้แต่ว่าลูกค้าต้องเป็นคนล็อกเองเพราะมันตอนนี้ระบบมันเปลี่ยนใหม่แล้ว
ใช่เราต้องเป็นคนล็อกไปทำเองเหรอ
ล็อก ค่าใช้จ่ายสูงไหม
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
แต่เราต้องไปเดินเรื่องเอง
เหรอ
ไม่ยากค่ะเดี๋ยวหนูสอนวิธี
เราแต่เราต้องไปขนส่ง
เออให้
ไม่ไม่ไม่ต้องค่ะ
ใน
แค่แค่ล็อกในออนไลน์ได้เลยก็ส่งให้หนูเดี๋ยวหนูทำดำเนินเรื่องต่อให้
เออเดี๋ยวให้น้องเขาทำให้ล็อกดีกว่า ให้น้องเขาจัดการให้
จ้ะ เห็นรถจริงสวยไหมคะสวยสวย
สวยสวยสวย
สวยกว่าในรูปเนาะ อันนี้หนูขัดเคลือบ
แต่ในรูปอะ แต่ในรูปอะสีมันจะสดกว่านี้
ใช่ค่ะ
อืม ในรูปอะ
แต่ถ้าเราแบบออกแดดมันก็จะอีกสีหนึ่งนะ
ใช่ถ้าเจอแดดอะนะใช่
จ้ะ ใช่จ้ะ นี่หนูขัดเคลือบรถอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ขอบคุณมาก
ล้อก็คือเงากริบเลยค่ะ
ตอนแรกจะหิ้วของกินมาให้แล้วโหมันมันรถทัวร์เนาะมันลำบากอืม
<laughs> อืม ไม่เป็นไรค่ะ
เฮียบอกว่าไปเอาใส่ซองให้ร้านไป
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เล็กๆน้อยๆนะไม่ได้เยอะนะ เดี๋ยวถูกตกเดี๋ยวจะให้โอนมาให้
เดี๋ยวเราถูกหวยแน่งวดนี้ <laughs> อ่ารอบที่แล้วใช่ไหมมันออกวันที่สามสิบใช่ไหมคะแล้วหนูไปส่งรถลูกค้าวันที่สามสิบออก
เออ เดี๋ยวให้เฮียโอนมาให้ ออกเลยเหรอ
ใช่ค่ะออกออกสามตัวเลยสามตัวหน้า
เหรอ โอ้โห
แล้วก็หนูถูกสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวท้ายด้วย
เฮงมากเลย โอ้ยดวงเฮงจังเลย
สามตัวท้ายก็คือหนูอะไปส่งรถเพชรบุรีมาแล้วทีเนี้ยก็คือไปไปอะไรจุดประทัดนะคะแล้วเลขประทัดหนูอะสี่ห้าหก
อืมอืม อืม
แล้วก็ออกสามตัวท้ายสี่ห้าหกจริงๆใช่หนูถูกทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย
เอาออกเลย เออน่ะ โอ้ยดวงเฮงมากเลยเนี่ยอืม
ใช่แล้วอีกคันนึงก็เป็นเลขวินเหมือนที่หนูหนูแจ้งลูกค้าเมื่อกี้ค่ะสี่สี่อะ
เออเดี๋ยวไปตามเดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่
ใช่สี่สี่อะลูกวินลูกค้าหนูเหมือนกันแต่หนูไม่ได้ซื้อหนูไม่ชอบเลขเบิ้ลไงเสียดายมาก
เหรอ อืมเออเป็นคนมีโชคปีที่แล้วพี่ก็ถูกสามรอบ ปีปีแล้วนะถูกเบิ้ลเลยติดกันเลยสองงวดซ้อนเลย
อืม อืมค่ะ โอ้
ก็มาเว้นอีกงวดก็ได้อีกงวด แต่จะเป็นคนโฉลกกับลอตเตอรี่
วันนี้นะ อืม
กับใต้ดินไม่โฉลก
อืมลอตเตอรี่หนูหนูไม่ค่อยแบบว่าใต้ดินหนูอะ <laughs> อะไรนะคะ โทษนะคะหนูมองไม่เห็น อ่าใช่ค่ะ
เก็บ ยู เอส บี
ใช่จ้ะแล้วก็เสียบกับโทรศัพท์เรา
อืม
ใช่จ้ะชาร์จแบตได้
ถ้าพูดถึงว่ามี ยู เอส บี ที่ลงเพลงไว้ก็เสียบตัวนี้แล้วเปิดได้เลย
ยู เอส บี ลงเพลง
ใช่ไหม
อันอัน
แฟลชไดรฟ์
เออแฟลชไดรฟ์ไม่ยู
แฟลชไดรฟ์นะคะ
เอส บี แฟลชไดรฟ์อ่ะใช่ไหม
ไม่ต้องใช้แล้วป้าแฟลชไดรฟ์อ่ะ
ไม่พูดถึงไง
นาทีนี้รีวิวรีวิวรถแล้วกันเนาะเพราะยังไม่ได้รีวิว ก็ตอนนี้นะคะ ส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ เป็น Swift GLX สีแดง คันนี้คือลูกค้ามาจากจังหวัดตากเลย มาถึงที่โชว์รูม APY กทมเลยทำไมลูกค้าถึงเลือกข้าวก็อย่างที่บอกกันนะคะของแถมจัดเต็มนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง อันนี้คือแต่งเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรมากมายก็คือเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนั่นเองนะคะ เป็นชุดสเกิร์ตเก้าชิ้นด้วยกันนะคะกันชนหน้าหลังด้านข้างซุ้มล้อสี่ล้อสปอยเลอร์หลัง ขัดเคลือบเงากริบเลยค่ะ ออกจากโชว์รูม แล้วก็เป็นของแถมที่ข้าวฟรีเพิ่มเติมให้จะมีกล้องบันทึกหน้านะคะ ที่พักแขน เซ็นเซอร์ถาดท้าย แล้วก็กันสาดของแท้นะคะครีบฉลามของแท้ ของแท้ซูซูกิเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็สครับเพจด้วยนะคะ ของแถมจัดเต็มเลย อันนี้คือไม่ได้แต่งอะไรมากมาย แต่ว่าแค่ดูภายนอกก็ดูรู้แล้วว่าแบบน้องสวยสวยจริง ๆนะคะ นี่ด้านหลังก็ติดเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็ ส่งลูกค้ากลับจังหวัดตากนะคะ ส่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถสวยมากๆ Swift GLX สีแดง บอกเลยว่าขายดีมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถนะทักหาข้าวได้ตลอดเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนโปรโมชั่นแบบไหน เราคุยกันตรงๆได้นะคะ เดี๋ยวรอโบกรถ กัน ต้องแจ้งลูกค้าไหมระวังสเกิร์ต เดี๋ยว ไอทางลงตรงนี้ระวังสเกิร์ตนะคะเดี๋ยวลงเบาๆนะคะ ตรงนี้ระวังสเกิร์ตนะคะเพราะว่ามันต่ำ จ้ะโอเคค่ะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง รถเยอะมากตอนที่ตอนเช้า ไปเลยเออลูกค้าไม่ต้องรอเลย ไปแล้ว ส่งรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะลูกค้าวันนี้จบไปอีกหนึ่งเคสนะคะวันที่เก้าเดือนหนึ่งเก้าแรกของปีนะคะเลิกดีมากๆเลยก็สำหรับใครที่สนรถสนใจรถซูซูกิทุกรุ่นนะคะทักหาข้าวได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ